Yo hello สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้เข้ามาเกม Minecraft เอาเอาชอดกับรายการใหม่ที่ชื่อว่า โจพาชม อี พี หนึ่งแล้วนะยาฮู ซึ่งรายการนี้จะเกี่ยวกับการเออมาเล่น map คนอื่นใน Omlet ในแอปในแอป Omlet นะเออแบบ Minecraft ผู้หลายคนอ่ะ Minecraft หลายคนเออซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น คาพีทเออหรือว่าคือวัน Minecraft วันพีซนั่นแหละเออ รายการนี้ก็จะเหมือนโปรโมทในเซิร์ฟของเขาไปด้วยหรืออะไรก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะ ไม่ใช่อ่าเจ้าของ เจ้าของอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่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 ที่มันเขียนว่า host นะทุกคนเออตรงนี้แหละนี่นี่นี่ ชื่อมอนมอนคูนะทุกคนสามารถมานี้ได้นะเออก็สามารถไปกดกดติดตามเขาได้นะเออนี่โปรโมทด้วยมา เออมา มาดูซิว่ามีอะไรในเซิร์ฟนี้ ใช่แล้วก็จะผมก็จะให้คะแนนด้วยเออให้คะแนนให้คะแนน อันนี้คือ map แนววันพีซนะเออ ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่พี่พี่ไม่พี่ไม่เล่นเอารอดเซิร์ฟซีรีส์อันใต้น้ำแล้วเหรอครับเอาไงคือผมยังเล่นอยู่นะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเด้อแต่นี่คือผม เอาง่ายคือหารายการแล้วมาอัดคลิปให้ทุกคนไงเพราะมันจะได้สามคลิปพอดี เอาง่ายคือแต่ละวันมันต้องได้สามคลิปนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดจะไปทำเอารอดซีรีส์ตอนนี้มันไม่ได้เว้ย ต้นไม้มันยังไม่โตเลยอ่ะผมขอ ที่ผมเข้าไปดูอ่ะเออ เออไหนดูสิ ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวหาเวลตรงไหนเนี่ยไม่ไม่ใช่ฟาร์มเวลตรงไหนเนี่ย อืมต้องต้องสำรวจเดี๋ยวเขาสำสำรวจก่อนนิดนึงนะทวนเออ ใช่ผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้เหมือนกัน ใช่ ทุกคนอาจจะอึดอัดอึดอัดหน่อยนะแต่ผมไม่เคยเล่นแบบนี้จริงๆเออ รายการนี้ก็เหมือนมาเล่นแบบคนอื่นแล้วก็โปรโมทไปด้วยในตัวนะ ไหนดูซิ ตรงนี้หรือเปล่านี่คืออะไร จุดฟาร์มเริ่มต้นนี่ไงเออ ทุกคนอาจจะแหลกเลยนะเพราะว่าเอาไงคือคนมันเยอะเล่น นี่ เล่นเยอะมากถือว่าเยอะใช้ได้นะ ใช่ ชื่อมอนมอนคูหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ ที่เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ที่สามารถไปกดติดตามช่องเขาได้นะ เออ ที่ฟาร์มมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เออ กระตุกจ้าจัดบอกเลย โอ้กระกระตุกจัด มันอยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคน แป๊บนึงนะ จุดเริ่มต้นอยู่ไหนเนี่ย แหลกเกิน วัตเตอร์ อ๋ออยู่ตรงนี้โอเคมามามาจะมาฟาร์มเวลกันนะทุกคนเออ เดี๋ยวดูสิ เครื่องเช็คเงินอ๋อสามารถเช็คเงินได้ตรงนี้ไหนลองกดดูสิมันจะเป็นไง มีศูนย์เจมกับสามสิบบาทอ๋อโอเคมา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 ตีกัน นี่เราไม่เกรงกลัวหรอก มามามาเราจะมาฟาร์มเวลกันนะทุกคนเพราะผมยังไม่มีผลเลยเนี่ยเซิร์ฟนี้นะ เออ ใช่ เอาง่ายคือรายการนี้อาจจะมาแทนในอาจจะมาแทนคลิป YouTube Short นะเพราะว่าง่ายคือ ทุกคนอาจจะสงสัยพี่พี่ไอ้พวก YouTube Short คำท้าพี่จะไม่ทำแล้วครับเอาง่ายคืออยากทำอยู่แต่พวกเองไม่ท้ามาเองอ่ะ เออมันไม่หาท้าอะไรกันเลยอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ เออก็เลยคิดว่าเออจะลองเอารายการนี้มาแทน เออ Minecraft Challenge คำท้าหรือเปล่าเฮ้ย อะไร เฮ้ยตายเหรอ อุ้ยอุ้ย ผมได้เลเวลปะเนี่ย ชิบหายนี่ไม่รู้จริง เฮ้ยได้เงินได้เงินได้เงินแล้ว drop ของอะไรอ่ะ โอ้ยได้สิบเบลีแล้วก็ อันนี้คือ โอ้ยได้ค่าหัวใช่ไหมค่าหัวค่าหัว น่าจะใช่นะอันนี้คืออะไร กด กดแล้วไม่เห็นได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะเออ อืม ซึ่งอ๋อเลเวล เลเวลมันขึ้นตามนี้ใช่ปะโอเคเราจะมาเลเวลหนึ่งกันมามา เอาอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันแล้วก็ไปหาสำรวจ map ต่อ เออมามา เอาชิบหายมาเป็นกลุ่มเลยนี่หว่า โอ้ยชิบหายมันเป็นฝูงเลยนี่หว่า ชิบหายชิบหายว่าจะตีแค่หนึ่งตัว โอ้โหโคตรกระตุกโคตรแหลกเออ อือหือ ถ้าเกิดจะให้คะแนนในเซิร์ฟนี้นะผมว่า ไม่รู้ดิเพราะว่าผมยังไม่ได้หาสำรวจอะไรเลยสำรวจให้ครบๆมันอาจจะมีกี่เกาะไม่รู้นะ แต่ผมอาจจะลดไปหนึ่งคะแนน ตรงคะแนนเรื่องแหลกเรื่องกระตุกนี่แหละ เออ เพราะว่าในการเปิดเซิร์ฟมันก็ต้องใช้เน็ตของเจ้าของเซิร์ฟนะไม่ใช่อันนี้นะ โอ้โหไม่ตายสักที ให้ตายสิ โอ้โห ให้ตายสิซาร่า เกิน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ พอเถอะไปไปไปมันจะตายยากขนาดนี้ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเลือดตอนนี้ผมเพิ่มแล้วใช่ไหม ผมเพิ่งสังเกต โอเคมามามาออกมาดีกว่าทุกกว่าจะตายตายยากตายเย็น ไปเราลงไปดีกว่า ไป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 เราต้องไปดูว่ามันจะมีผลหรือ อะไรให้เราสามารถซื้อหรือขายหรืออะไรได้หรือเปล่า เพราะมันฆ่ายากมากๆเลยทุกคน โคตรยากมาก ทุกคนก็น่าจะรู้นะเมื่อกี้เออ ยากมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูซิว่ามีร้านค้าอะไรหรือเปล่า พอที่จะสามารถซื้อเป็นดาบอะไรได้ไงดาบเริ่มต้นไม่มีเหรอ อ๋อไม่มี เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีผลปีศาจ อะไรอ่ะ ผมได้ผลแล้ว เอ้า เอ้า โดนฆ่าเฉย เอ้า อะไรนี่ เอ้า อะไรครับเนี่ย เอ้า ฮะ ผมได้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ห้าเจม โอ้โห เบลีนี่ก็ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ โอ้โห เยอะเกิน เยอะไป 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 ใช่ โอ้โห ตายละ สงสัยผมต้องไปหาฟาร์มมาก่อน โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่ามาเล่นเลย ถ้าเกิด โห มามา เดี๋ยวลองไปหาสำรวจก่อนดีกว่า มันอาจจะมีก็ได้ เรือใครอ่ะ อืม เราไม่อยากจะปล้นแต่ก็ปล้นไปเถอะ เออ ได้ประสบการณ์บอกพุทธไง เอ้า ขึ้นเรือไงวะเนี่ย ไปไปไปไม่ต้องไปสนไอ้โกมุโกมุโนนะ เออ โคตรบูลลี่อ่ะ ดูดิ มันบินตามมาได้ปะเนี่ย โอเค ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ อืม มีแค่ก่อเดียวทุกคน เอาจริงดิ โอ้โห จบเลยนะ มีแค่ก่อเดียวอ่ะ อืม โอเค สงสัยผมต้องไปหาเล่น map map ของคนอื่นแล้วแหละ เพราะถ้าเกิดจะเล่นแบบนี้มันต้องมาหาฟาร์มมาก่อนนะทุกคน เออ มันไม่มีจริงๆหรอ บ้านะ โห แถมมืดด้วยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยวจะให้คะแนนนะ แต่อย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอขึ้นเกาะก่อน ถือว่า เออ แมปนี้มันดีไหมก็ ก็น่าจะดีแหละมั้ง ถ้าเกิดไม่นับว่า ไอ้ ผมต้องไปหา หาฟาร์มมาก่อนอะ แล้วก็ไอ้เรื่องอะไรต่างๆที่มันยากก็ ผมขอให้สักเจ็ดคะแนนแล้วกันนะ เจ็ดคะแนน โอเค มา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  งั้นไปที่เซิร์ฟของคนอื่นต่อเลยดีกว่า ป้า ไปไปไป ไป โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาเป็น map ที่สองแล้วนะครับ เออ กว่าจะเข้ากันนานนาน เออ โหลด add-on หรือโหลด texture pack นี่แหละ โอ้โห มันก็เป็น map แนวฟาร์มต่างๆเลเวลเมืองอื่น นี่ผมก็จะทิ้ง ทิ้งลิงก์สำหรับ สำหรับ เอ่อ อัน <coughs> เจ้าของ map นะ เออ เจ้าของ map นี้ก็สามารถไปติดตามเขาได้นะ อืม เดี๋ยวมันจะทิ้งหาทิ้งเอาไว้นะ เออ ใช่ใช่ ดูสิ แล้วมา เขาก็จะมีเสื้อให้ เออ เขาก็จะมีเสื้อให้นี่ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือเขาขาย มีอะไรบ้างเนี่ย มีครบแทบทุกอย่างนะ มีครบ ก็ไม่ถึงว่าแทบทุกอย่างหรอก เออ ดูดิ ไปไปไป ลองไปดู ลองไปดูอีกอันหนึ่งดีกว่า ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง ไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่า นี่คืออะไร ผู้เล่น ผู้เล่นใหม่เปิดกล่อง เปิดวิธีการสอน ไหนดูสิ เฮ้ย มีดาบ มีดาบ มีรองเท้า แล้วก็มีขนมปัง ไหนดูสิ เดี๋ยวผมอ่านให้ทุกคนฟังดู เริ่มต้นไปที่ต้นตัดไปที่ตัดต้นไม้มีป้ายเขียนว่าตัดต้นตัดไม้ฟรีก็เอาไปได้เลย ตัดตัดไม้แล้วก็เอาไปขาย อ๋อ สิบอันเท่ากับห้าบาทอ๋อก็เขาก็จะสอนวิธีอันนี้นะถ้าเกิด เขาจะมีกฎด้วยหนึ่งห้ามโปรสองห้ามพูดไม่ดี คำไม่ดี สามห้ามทำลายเสกของ ห้ามลำบากคนสร้างห้ามไปที่ ห้ามไปที่ป้ายบอกเพราะ หนึ่งแอด คนหลอกข้างสองเกียนผู้เล่นบ้างนะอ๋อโอเคมามามา เออไหนดูซิ ว่าผมจะสามารถขายอะไรได้บ้างอันนี้คืออะไรโอ้ตัดไม้มีการตัดไม้ด้วย ที่ตัดไม้และขายไม้เออไหนดูซิ อันนี้ใช่ปะ ไม่ใช่ขวานอยู่ไหนเนี่ย เออแค่นี้ก็สับสนแล้วขวานอยู่ไหนเนี่ย ฮึ โอ้โหโอ้โหเราเป็นคนดีด้วยไงเออก็บ้าแล้วเอาไปไหนดูสิ ไม่มีขวานอ่ะขวานเอาจากที่ไหนอ่ะ เออขวานเอาจากที่ไหนทุกคน เออ สรุปว่ารายการนี้มันจะไปรอดไหมนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม สิบห้าบาททำฟาร์มข้าวประเด็นคืออุปกรณ์มันอยู่ไหนอ่ะ งงแค่นี้แหละ คืออะไรอ่ะ ที่ขายข้าวสารเมล็ดอ๋อไหนดูซิอัน เอาจริงนะ มันมีอุปกรณ์ให้ปะเนี่ย อ๋อเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่ง มันไม่รู้ผมน่าจะเข้าได้มั้งเข้าไม่ได้ด้วย โอเค ไม่น่าเลย เออ อันนี้ผมมาเล่นแบบผิด map ใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมเข้ามาแล้ว เลเวลศูนย์เข้าไม่ได้นะโอ้โหตายละ แล้วประเด็นคือผมต้องไปตรงไปตรงไหนวะเนี่ยทุกคน เออโคตรสับสนน่ะ สับสนจัดจัด สับสนจัดเลย เฮ้ยนี่ไง เนี่ยมันมีที่ตัดไม้แต่ขวานอยู่ไหนนะไม่เข้าใจ รีเซ็ตทุกแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะเริ่มงงแล้วอันนี้ เริ่มงงแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย ขวานอยู่ไหนครับเนี่ย อะไร ขวาน ขวานอยู่ไหน อะไรนายว่าไง อะไร เดี๋ยวขอทำก่อน ที่เอาขวานอยู่ไหน อยู่ไหนครับ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันอยู่ไหนเนี่ย ที่เอาขวานอยู่ไหนครับมันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอะนาย อ๋อขอบใจมากนะนาย อ๋อโอเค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 นี่ อุ้ยโคตรเร็ว ไม่แปลกเพราะมันมีเอฟเฟกต์ อีกสักพักนี่เอฟเฟกต์หมดแล้ว เออ สงสัยอีกนิดเดียวเขาจะสงสัยว่าผมโปรละ รอเอฟเฟกต์ โอเคโอเคโอเคอย่าเพิ่งขุด อย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด ขายไม้ตรงไหนวะเนี่ย ว่าสับสนแบบนี้เลยเอาจริงๆป่ะ เออ เดี๋ยวผมขอหาสำรวจอะไรนิดนึง อันนี้ตรงไม้ใช่ปะเราก็สามารถขายไม้ตรงนี้ได้ เออไม้ ถ้าไม่ครบถ้าไม่ครบแล้วเอา มารับผิดชอบอ๋อไม่เป็นไรอ่านี่นี่ ผมมีเท่าไหร่เงินเท่าไหร่เนี่ย อ๋อมีเงินห้าบาทมีเงินห้าบาท โอ้โหนี่นี่ต้องรอจริงๆเหรอ โอ้โหกว่าจะกว่าจะเคลียร์แมปเสร็จโอเคมามาเราไม่ไม่ต้องสนใจเขาดีกว่า ไปไปไป สิบห้าวินานเกิน อืมมีอะไรให้ทำ อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงโซนหิน เอฟเฟกต์ now โอ้ยเอฟเฟกต์มาแล้วเอฟเฟกต์มาแล้ว อ๋อ โอ้โหตัดไม่ทันใจเขาเลยเออ ชึบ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  โอเคขวานก็พังไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเออ ตอนนี้ผมมีอยู่ห้าบาทมันน่าจะไปซื้ออะไรได้มั้งเดี๋ยวด่วน ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้โอเค โอ้โหมันไม่มียืนแช่ และประเด็นคือผมต้องออกเขาเข้านี่นะ โอ้โหตายแล้ว โอ้โห เอาจริงดิ ยี่ห้า โอเคไหนดูซิยี่ห้าบาทจะไปซื้ออะไรได้ได้มั่ง ถ้าจำได้ว่าอันตรงนี้คืออะไร ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว มาดูตรงนี้ดีกว่า เพราะมันมีตรงนึง มันจะมีที่ขายของเออมีขายของมีขายของ ไหนดูซิไหนตรงมันจะมีขวานบ้างมีขวานบ้างมีขวานบ้างขอเถอะ นี่ขวานขวานกี่บาทเนี่ยห้าบาทห้าบาท ไหนอะ นี่ไง เออ ทีนี้ผมก็จะได้มี เออ ขวานอันทรงพลังแล้ว ใช่ จะได้ตัดได้ง่ายขึ้นแล้ว ตัดไม้ได้ง่ายขึ้นแล้ว ใช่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  ถ้าเกิดให้คะแนนแบบนี้ผมให้ สิบเต็มสิบไปเลยนะ ถ้า เพราะว่าผมดูแววว่าแบบนี้น่า น่าจะพัฒนาได้ต่อนะทุกคน เออ พัฒนาได้ต่อนะ ถ้าเกิดทำระบบอะไรดีๆนะ เออ น่าจะทำระบบอะไรต่อ ชึบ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  ปึ๊บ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  แมปดีมาก แมปดีมาก ผมยอมรับเลย เออ เอาไงก็คือแมปดีกว่าไอ้แมปที่ อันแมปแรกที่ผมไปเล่นนะ ก็ไม่เชิงว่าไม่ดีหรอก แต่มัน ยังไงอะ มัน มันแหลกเกินไปอะ แล้วมัน มันไม่มีระบบสอนหรืออะไรไง เออ นั่นแหละ โอ้โห ได้ไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้ไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย มีโซนตรงนู้นด้วยเหรอ คืออะไรอะ ชึบ คืออะไรอะ ผมสามารถไปได้ไหมทุกคน เออ ไหนดูซิมันจะ มันจะมี ทางออกไปข้างนอกหรือเปล่า เออ เพราะเมื่อกี้ผมเห็นมันสามารถออกไปข้างนอกได้นะทุกคน ไหนดูซิ จะมีหรือเปล่า เออ แล้วผมก็จะไปหาชาร์จแบต ได้ละ เออ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายข้าวสาร เออ มีที่ขายข้าวสารด้วย ถือว่าดีนะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตรงนี้คือ เลเวลศูนย์เข้าไม่ได้นะ อ๋อ อันนี้คือแสดงว่าจะเป็นเมือง โอ้ย ดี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  ก็สามารถพัฒนาได้ต่อนะ โอเค มามามา เราไปขาย เราไปขายของกันดีกว่า ไปไป ไปขายของกันดีกว่า เออ ไปไปไป ไปขายของกันดีกว่า เออ ไปไปไป ใช่ มามามา ชึบ แล้วเราก็จะไปหาซื้อของอะไรต่างๆ ชึบ เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดมันจะดีกว่านี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดแอดมินเขาทำแบบ เออ คอมมานด์ม่วงแบบเหยียบแล้วมันจะหาย แบบรัวๆ เออ มันจะดีกว่านี้นะ ชึบ มีห้าสิบบาทแล้วตอนนี้ซื้ออะไรได้มั่งไม่รู้นะ เออ มาผมจะ ผมจะเป็นคนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟนี้ให้ได้ เออ ไปดูซิ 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 มันก็อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะ เพราะโทรศัพท์ผมกากนะทุกคน เออ ต้องเข้าใจด้วย อืม ไหนดูซิ ซื้ออะไรบ้าง ชุดเกราะในชุดเกราะเมื่อกี้บาทเนี่ย โอ้โห เยอะ โอ้โห ขายแพงเกิน มันก็ขายแพงเกินไป ไปไหม ขาย แพงเกินไปไหม ห้าบาท โอ้โห เงินไม่พอเลยตอนนี้ อือหือ ว่าสิบบาท อ๋อ ตรงนี้ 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 อ๋อ ข้างบน ข้างบน ตรงนี้คือสิบบาท สิบห้าบาท อ๋อ ยี่สิบห้าบาท แล้วผมอยากได้โล่อะไอ้พวกเนี้ย แต่มันใช้เงินโคตรเยอะอะ เออ มาปิดคลิปกันเลยดีกว่า มามามาทุกคน มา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  เออถือถือว่าโดย โดยรวมๆแล้วผมให้สิบเต็มสิบ เอ้า แล้วเขาก็ไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ไม่เป็นไร งั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ see you again next time บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ไว้เจอกัน อี พี สองนะทุกคน มันอาจจะมีรายการต่อไปก็ได้ เออ อาจจะมีต่อไปก็ได้ ใครจะไปรู้งั้นผมไปละ ไว้เจอกัน